เออบักพร้าวเอกลักษณ์มีครบทุกอย่างนะคะ
ว้าแม่หน้าเขาก็ดีเลยครับ
โอ้สวยเลยค่ะเขาเปิด
โอ้เขาใหญ่เลยครับกระบาลใหญ่หัวใหญ่พี่น้อง
แม่นลูก จ้า
หน้าเขา คือควายสมัยใหม่เลยแม่
บุญนุค่ะ แม่นครับ
คือกระดูกแข้งขาหน้าตาเพิ่น
จ้า
แม่เพิ่นถือว่าเชื่องเลยนะครับ
เชื่องลูกเชื่อง เอามาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงกับสูงนะคะ
โอ
จ้ะความสูงของพ่อพันธุ์เพิ่นน่ะร้อยเจ็ดสิบห้า
้
ที่แม่เอามาคลิปมึงหนึ่งหันฮอดกับญาญาติกันเลยเอามาคอกเดียวกันค่ะ
อ๋อ อ๋อคนเดียวกันติแม่
แมนลูกอ่าเดี๋ยวเด้อค่ะลูกปลากล้วย
โอ้ปลากล้วยนางบัวเลยครับ
ครับผมครับ
ได้จากอายุ
แปดเดือนหนึ่ง
โอ้
โลสูงค่ะ
โครงโครงสร้างดีนะแม่เนาะ
โครงสร้างดีเลยลูกค่ะสีอุ้ยทุยงาม
แม่ความสูงเพิ่นหลายปะเนี่ย
สูงร้อยยี่สิบหกครับ เพราะว่าเพิ่นกับหัวจะได้แปดเดือน
โอ้แปดเดือนเนาะแม่เนาะโอ้ก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ
ครับ ครับ สิใหญ่เป็นหนาอีกความบนละลูก
โอ้ใหญ่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่ครับ
เพิ่นอยากตื่นกล่องในเด้อลูกหลานเด้อ มีใบเอกสารครบนะคะเด้อวันเดือนปีเกิดมีครบนะคะ
โอ้ชัดเจนครับแม่ราคาที่
ชัดเจน
พอซื้อและหนาเลี้ยงสำหรับตัวควายที่แม่เปิดราคามามื้อนี้นะครับ
ครับผม
เอาแม่ละเอียดเพิ่นเป็นไงครับ
อ่าเป็นลูกเก้ายอดนะคะอันนี้คือผสมจริงค่ะ
ครับเป็นนกสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ คลิปนี้เขามีอย่างมาฝากพี่น้องครับ
อ๋อมื้อนี้มีของดีของแท้จ้ะ ผลตอบรับหลายค่ะผู้ใดก็อยากได้พ่อพันธุ์ไปไว้ถ้าอ่าเลี้ยงเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เอามาจัดให้พิเศษเลยค่ะ จ้ะ อ่าแม่นกอยู่บ้านทุ่งกกทันนะคะเด้อจ้ะตำบลหนองแกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเพิ่นมาใหม่เพิ่นเลยบ่อยากอันลิงจักนิ่งจักหน่อย
ครับแม่
โทษหลายๆเด้อจ้ะเบอร์โทรกับเบอร์เก้านะคะเบอร์เดิมค่ะเบอร์มันศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด สอง หก หก ศูนย์ สามค่ะเบอร์เฟซเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันจ้ะผู้ใดที่ว่าฝากติดตามว่าอยากเบิ่งเอามาให้เราเด้อค่ะเด้อ
ครับแม่
มีแต่พ่อพันธุ์งามๆจ้ะ
ต้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับก็จะมีของดีของงามในราคาที่บ่แพงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แมนค่ะเพราะได้เอาไปต่อยอดได้ค่ะแล้วก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะคะจ้ะเพราะว่าผลตอบรับหลายโอ้ยคลิปบางนึงหันนะคะโทรมาแบบละอุเลย <laughs> แม่ก็เลยเอาที่แรกแพงไปได้เนี่ยก็เลยว่าเอาเพิ่นอยากได้ก็เอามาปล่อยให้เพิ่นจ้ะเอามาปล่อยให้เพิ่นเอาไปอ่าบำไอ้นั่นก่อนละพัฒนา
ไปเลี้ยงเนาะแม่เนาะครับไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อนะครับ
จ้ะไปพัฒนาต่อ จ้ะ
ครับแม่เดี๋ยวผมจะขอรายละเอียดของตัวแรกก่อนเลยครับ
จ้าอันพ่อพันธุ์ใหม่นะคะลูกเอกมงคลนะคะ จ้ะงามรอเลยค่ะค่ะจ้ะ นี่ค่ะลูกเอกมงคล
แม่อายุเพิ่นจากปีจากเดือนแล้ว
อ่าได้สิบสี่แล้วล่ะค่ะ
ครับแม่ลูกเอกมงคลนี่แม่ก็มีใบมีดอดให้พี่น้องอยู่เนาะ
ครับมีใบมีหลอดค่ะทับสองเทียจ้ะ
โอ
มีใบมีหลอดครบค่ะวันเดือนปีเกิดมีครบนะคะเด้อ
้ แม่ความสูงเพิ่นหลายบ่ไหนครับ
อ่าสูงร้อยสามสิบเอ็ดนะคะสามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละค่ะแต่ว่ากะแทกมาตรฐานอยู่เด้ ค่ะนี่แหละขาดกะสิเครื่องเส้น อ่ะกะสิเขาสามสิบเอ็ดละล่ะค่ะเพราะว่ามันนอกนอกกะแทกอยู่อันนี้เนาะค่ะแทกพื้นธรรมดา
ครับแม่
จ้ะ
โอ้ตัวว่าแม่กระดูกแข้งขาเพิ่นดีเนาะ
ค่ะขาใหญ่ค่ะ
อุ้ยพี่น้อง
ขาใหญ่เออบักพร้าวเอกลักษณ์มีครบทุกอย่างนะคะ
ว้าแม่หน้าเขาก็ดีเลยครับ
โอ้สวยเลยค่ะเขาเปิด
โอ้เขาใหญ่เลยครับกระบาลใหญ่หัวใหญ่พี่น้อง
แม่นลูก จ้า
หน้าเขา คือควายสมัยใหม่เลยแม่
บุญดูค่ะ แมนครับเบิ้งดูค่ะเบิ้งเขาดูคุณ เขากว้างดีดีไหมลูก จ้ะหูนี่หูยาวหูใบตอง
หูใหญ่ครับหูยาวหูใหญ่ครับ
แมน หางยาวพร้อมนะลูกหางสวยเลย
โอ้แม่ควายซี่นี่สิใหญ่แท้เลยครับ
ครับ
กระดูกโครงสร้างเพิ่นดีไหมครับ
ครับ
แม่ราคาจั่งซี้แม่เปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
เอาไปพัฒนาต่อแม่บ่เปิดแผงดอกลูกคือคลิปเมื่อกี้นี่แหละครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะเด้อ
โอ้แม่หาร้อยนี่ให้ต่อบ่
จ้ะ <laughs> เพื่อต่อคือเก่าลูกละจ้ะ
<laughs> โอเคครับแม่
เกรดดีขนาดนะคะ
อุ้ยพี่น้องราคากับตัวควายไหมครับควายตัวบักใหญ่นะพี่น้องโครงสร้างดีดีกระดูกแข้งขาผมว่าใช้ได้เลยนะครับ
<laughs> จ้ะ จ้ะ
แม่เพิ่นให้ความยาวพร้อมเนาะ
ความยาวลูกอ่างยายอ่างยายใหญ่พร้อมแล้วก็สูงรอ ครับนี่
อืม โอ้แม่เก่งอยู่เก่งอยู่ครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
เอกลักษณ์ได้หมดละลูก จ้ะเป็นตาไว้แต่ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์
แม่นครับแม่
ครับ ผู้ใดนำแนมหาพ่อพันธุ์ที่ดีๆนะคะเด้อนี่ค่ะเอามาให้แล้ว ค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อย <laughs> แม่มักเลขหาไหมลูกหล่ะ <laughs>
โอเคครับแม่เอาแม่ขอให้โชคให้หมานเนาะแม่เนาะ
ครับผม
ขอให้ผู้มักน้ำแล้วก็เอาไปดูแลเนาะแม่เนาะ
ครับครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้แม่ทวนละเอียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับเป็นลูกซ้ายเอกมงคลนะคะ อ่าแม่เพิ่นเป็นลูกช้างอุดรครับสูงจากแม่เพิ่นน่ะร้อยสี่สิบห้า จ้ะแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าลูกซ้ายก็เป็นของเอกมงคลค่ะมีเอกมีใบครบเรียบร้อยมีหลอดครบนะคะเด้อจ้ะขันมักตัวนี้ก็โทรมาจ้ะหายากอยู่เด้อค่ะสายพันธุ์ดีๆอ่าอยากให้ไปพัฒนาจ้ะกะเฮากะบ่ได้ไปหาทับยากเนาะขันเฮามีอยู่ในครอบครองเฮาแล้วจ้ะก็เอาไว้แต่คุ้มฝูงก็ได้ ซื้อไปให้พ่อให้แม่เฮาให้พี่น้องเฮาเลี้ยงไว้ถ่าก็ได้ผู้ใดเป็นนอกเป็นน้านะคะจ้ะ งาม
ครับแม่ราคาเปิดไว้ครับ
นะ จ้ะ อ่าราคาอยู่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะเด้อจ้ะเบอร์โทรกับเบอร์เก้าเบอร์เดิมนะคะติดต่อมาเด้อค่ะเด้อจ้ะ
โอเคครับแม่เบิ่งตัวไม้ครับวันไหนครับ
ครับ ไป
ครับแม่นี่คือตัวที่สองป่ะครับ
ครับตัวที่สองลูก
เพิ่งเป็นลูกไผ่แม่
ลูกอ่าเดี๋ยวเด้อค่ะลูกปลากล้วย
โอ้ปลากล้วยนางบัวนะครับ
ครับผมครับ
ได้จากอายุ
แปดเดือนหนึ่ง
โอ้
โลสูงค่ะ
โครงโครงสร้างดีนะแม่เนาะ
โครงสร้างดีเลยลูกค่ะสีอุ้ยทุยงาม
แม่ความสูงเพิ่นหลายปะเนี่ย
สูงร้อยยี่สิบหกครับ เพราะว่าเพิ่นหัวจะได้แปดเดือน
โอ้แปดเดือนเนาะแม่เนาะโอ้ก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ
ครับ ครับ ใหญ่เป็นหนาอีกพร้อมหมดละลูก
โอ้ใหญ่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่ครับ
เพิ่นอยากตื่นกล่องในเด้อลูกหลานเด้อ มีใบเอกสารครบเด้อค่ะเด้อวันเดือนปีเกิดมีครบเด้อค่ะ
โอ้ชัดเจนครับแม่
ชัดเจนค่ะ นี่นะ
โอ้จังสี่เด้แม่เปิดให้พี่น้องแพงบ่เลยครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทลงท้ายเลขหาคือเก่าละลูก
โอ้ โอ้แม่เก่งๆครับควายตัวนี้
<laughs> ราคา ครับ หางงามครับ สูงอ่าแล้วบัดนี้เบิ้งด้วยขาขา ขาใหญ่ อ่า เท่ามัน
เล็บหนานะแม่เนาะ
แม่นเล็บหนาเขาเปิด มึงเขาดูแล้วล่ะ
โอ้ตาแต้มแจ่มจ้ำแง่ชัดเจนนะพี่น้อง
ครับผม
วงเขาเปิดกว้างดีๆนะครับ
เบิ่งหูดูหูตอนรับเงินตอนรับคำคักยังวะ
เออนี่แหละแม่ของแท้ครับ
<laughs> ของแท้ลูกล่ะ รอเด้ตัวนี้ก็รอ
โอ้แข้งขาแม่เอ้ยแข้งขาซะได้เลยนะครับ
แข้งขาใส่ได้อ่ะลูกหลานยังไม่อีกลูกหรอก อ่ะเดินเด้อเดินรอๆให้เพิ่นเบิ่งเด้อลูกหลานมาอย่าไม่จักหน่อยครับเพิ่นอยากตื่นกล้องจักหน่อยเด้อ ครับ นี่ค่ะ
แม่เพิ่นสนเขาไหมเนาะ
แม่นครับเพิ่นอยากเก็บดังจักหน่อย
เพิ่นยังเก็บดังเพิ่นยังไม่อยากย่างไปนะพี่น้อง
จ้าน้องกับบ่กี่มือนึงเนาะ
ตาผมจะถ่ายลำตัวรับขังให้พี่น้องได้เบิ่งชัดเจนนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลนะครับ
ครับ นี่ค่ะเป็นตา
แม่ผมมองว่าเพิ่นโครงสร้างดีไหมครับ
แม่นครับแม่เราว่างามแฮะแม่ละมักนะตัวนี้แม่มักแห้งพร้อม เพราะว่าแกกับหัวแต่อ้อๆนึงเนาะแปดเดือน
แม่ยังสิได้ไงแท้เลยครับ
แม่นครับใหญ่
โอ
จังว่าแม่ว่า
้
ผู้ใดมักเอาไปแบบซ้ายแบบนี้นะครับ สูงไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้ ครับแมวเอกลักษณ์อิหยังก็ครบนะครับเด้อเบิ่ง ครับตาแต้มแก้มจ้ำได้หมด
แม่ใน แบบว่าในราคาส่ำนี้อ่ะพี่น้องมีทุนหน่อยเพิ่นสามารถไปเลี้ยงต่อได้ครับ
แมนครับ
เวลาเพิ่นใหญ่มามันก็เป็นราคาอยู่แล้วไหมครับ
แมนลูกแมน ราคามันก็พอฟังเนาะ
เอาครับแม่ แม่นครับแม่พอฟังอีหลีนะครับ
ครับ อันลูกละ
เอาแม่สั้นให้แม่ทวนละเอียดให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ
ครับอ่าลูกซ้ายของปลากล้วยเด้อค่ะเด้อมันอยากบ่ค่อยได้อันนี้ปานใดเพราะว่าดังเพิ่นหัวแต่แท้งไหมเนาะโทษได้หลายเด้อค่ะ
ครับแม่
อยากหมุนวนเวียนเวียนจักหน่อย
เพิ่นบ่ค่อยอยากย่างแม่เนาะ
จ้าแม่เพิ่นน่ะค่ะสูงร้อยสี่สิบหก จ้าเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบหกค่ะค่ะหัวแต่ได้อ่าแปดเดือนค่ะเปิดราคาอยู่สองหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะต่อรองกันในคือเก่าค่ะผู้ใดอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงจ้าที่ว่าอยากติดที่ที่เพิ่นโทรมาดูๆกับเบิ้งนะคะเด้อติดตามค่ะโทรมาหาแม่บุญบันบุญบันอยู่หาพ่อพันธุ์ดีๆไว้ให้ในเด้อว่าสั่นแม่เอามาให้แล้ว
ครับแม่
จ้ะ
ตัวนี้ผมก็คิดว่าบ่น่าจะแพ้คลิปกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะที่พี่น้องญาติกันนั่นแหละนะแม่เนาะ
แมนค่ะ แมนโอ้ยว่ามัน
เก่งเก่งบ่แพ้กันเลยแม่
จ้า คือแม่คัดมาพิเศษแล้วลูก
โอเคครับแม่โอ้ขอบคุณหลายครับ
บ่ดีก็คือบ่ดีก็คือบ่กล้าเอามา ให้บักลาเปิดดอกดีทุกตัว
เนาะแม่เนาะ
<laughs> ครับผมจ้ะ
โอเคครับไป แม่หลายตัวเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับผม
ครับแม่นี่คือตัวที่สามบ่ครับ
ครับตัวที่สามลูก
เป็นหนุ่มน้อยเนาะ
หนุ่มน้อยคือเก่า ครับ
โอ้แม่
เอาแต่ของดีๆมาให้ฝากลูกล่ะ
เนาะแม่เนาะผมถือว่าในราคาที่
จ้ะ
พอซื้อและหนาเลี้ยงสำหรับตัวควายที่แม่เปิดราคามามื้อนี้นะครับ
ครับผม
เอาแม่ละเอียดเพิ่นเป็นไงครับ
อ่าเป็นลูกเก้ายอดนะคะอันนี้คือผสมจริงค่ะ
ลูกชายเก้ายอดนะครับแม่ครับแม่เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่เมื่อไหร่ครับ
แมนค่ะ อ่าเกิดจากสายเพชรอุดรค่ะเป็นลูกของแม่เอง ค่ะเป็นควายแม่เองเด้
อ๋อ คือควายลูกคอกของแม่เนาะ
ตัวนี้ ครับผมก็เลยแท้งดังคนใหม่เนี่ยอยากเก็บเนี่ย
โอ
จ้ะ เห็นเห็นคนอยากได้ไอ้พ่อพันธุ์ดีๆกันเลยเอาแบ่งให้เพื่อนน้ำสันดอกว่า
้
จ้ะรอได้ค่ะ
โอ้คือรอแทบกลามก็เลยเนาะแม่เนาะ
<laughs> ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำ
หู้พร้อมเพราะว่าเพิ่นอยู่น้ำแม่โดน
หัวกะโหลกเพิ่นใหญ่
จ้ะ
เออแม่นอยู่แม่เพิ่นจะเคียงคักเนาะแม่เนาะ
บ่ติงเลย จ้ะเพราะว่าอยู่น้ำแม่โดนแล้ว
เอ
หยอกกันคู่มือนะลูกหล่ะ
อ กระดูกแข้งขาแม่แม่บ่แพ้สองตัวที่ผ่านมาเลยนะครับ
จ้ะ ครับอันนี้เด
โอ้แต่ว่าหน้าตามันแต่สังแม่
ได้ความยาวพร้อมได้ลูกสูงพร้อม จ้ะ
ว่าแม่เพิ่นจะได้ความแบบหนาลึกกับสายเพชรอุดรควายของแม่พันธุ์ของแม่เนาะ
ครับผม ครับ จ้ะ นี่แหละค่ะโครงสร้างเพิ่นดีรอ
โอ้ยก็เลยบ่ติงแม่บ่ติงหน่อยเนาะ
จ้ะ <laughs> ว่าจริงเชื่องครับค่ะตัวนี้ค่ะ
เชื่องคัก
เชื่องคัก
โอ้ยบันทายพี่น้องเอ้ยใหญ่คักนะครับ
ครับ เพิ่นนะโอ้ยเพิ่นเว้าเท่าใดแฮงมักย่องเด้อเพิ่นน่ะเห็นบ่
แม่ <laughs>
<laughs> อ่ะลูกหลานยังมาอีกนะ
แม่จังซี่เด้รอๆเชื่องๆซี่เด้แม่เปิดไว้แพงบ่เนี่ย
ครับ แบ่งให้พี่น้องลูกหละหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับตอนร้องได้คือเก่า
โอ้พี่น้องควายบ่ถึง สองหมื่น นะครับ
ครับผม
ควายมีพันธุกรรมดีๆนะครับโครงสร้างดีๆหน้าตาหล่อๆนะพี่น้อง
ครับ อันนี้ก็หัวแต่ สิเขาเก้าเดือนละค่ะ บ่ทันได้เพราะอันนี้แท้เด้ ความสูงก็สิร้อยยี่สิบหกนะคะร้อยยี่สิบหกบวกครับ
ครับแม่ โอ้
จ้ะ
เอาแม่ราคาต่ำหน่อยไหมแม่ยังให้ต่ออยู่บ่ครับ
อ่ากะต่อกันคือเก่าล่ะผู้ใดมักต่อก็ต่อจ้ะ
ต่อก่อนนะแม่เนาะ โอเคครับแม่
ของแมงอันนี้ต่อกันก็คือว่าล่ะเนาะเพิ่นก็อยากต่อว่าให้มันม่วนกัน
<laughs>
<laughs> ต่อให้ม่วน
เอาจังซี่ก็ได้แม่คันเฮาบ่ต่อมันก็คือมันก็ขาดสีสันนะแม่เนาะโอเคครับแม่
จ้ะ แม่นครับผม ซื้อหยังก็ต้องต่อกันแน่
ครับ
ครับ
เอาพี่น้องเด้อสู่เท่าใดไว้เท่าใดค่อยโทรสอบถามกับแม่นกนะครับพี่น้อง
ครับผม
บ่ว่าบ่ต่อบ่ได้เด้แม่เนาะต้องต่อเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้ะแต่ว่า
<laughs>
ก็จะต่อหลายแล้วค่ะน้ำมันมันแพง
โอเคครับแม่
<laughs> ปั่นกันไปจ้าปั่นกันไปเลี้ยงจ้ะ
ครับ เอาพี่น้องเบิ่งให้ดีเด้อครับกระดูกโครงสร้างเพิ่นเล็บเพิ่นนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยพี่น้อง สำหรับราคานี้แล้วก็ควายตูจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาแม่ให้แม่ทวนละเอียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะเปียงครับ
จ้าเป็นลูกชายเก้ายอดนะคะเด้อจ้าอายุก็สิประมาณเขาเก้าเดือนนี่แหละค่ะผสมจริงค่ะผสมแท้มีใบมีเอกสารครบนะคะนี่ค่ะมีใบแท้
แม่โชว์ใบนะครับ
จ้า ฝนก็อยากตกจักหน่อยนะคะมื้อนี้แข่งกับฟ้ากับฝนแน่
โอ้นี่เนาะ
จ้ะ
ครับแม่นี่ละ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปพัฒนา <laughs> จ้า
นี่ละหมันแล้วแม่ ฝนตกจังใดกับทายคือเก่า
แมนไทยก็เก่าจ้ะมาด้วยเก่า
หมันคือเก่า <laughs> เอาแม่ไปเบิ่งต้นไม้ครับไปไหนครับแม่ยางมาเลยครับให้เบิ่งทายางจะน้อยแน่
ครับผม จ้ะ หายางจังไหนลูกหลานยังดู
ได้ป่ะแม่ส่วนเขาไหมอ่ะ
อ่ามันก็บ่เป็นหยังแล้วลูกกะเรื่องแม่เพราะว่าแกอยู่นำแม่โดน
โอ้
จ้ะ
แต่ว่าก็สิมีเก็บดังเนี่ยนะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นก็สิซิดดังแน่จังหน่อยเพราะว่าแกก็อยากเก็บดังเพราะหัวแต่หัวแต่แท้งได้บ่กี่มื้อนี่แม่ลูก
เออ ครับ เออครับแม่ไปไปเบิ่งต้นไม้ครับไปไหนครับ
ครับผม
ครับแม่นี่คือโคมเดซี่บ่
ผมได้ซีครับผม
โอ้เป็นมูลา
มูลาจับลูกมูลาจับ
สาย บวกจับเนาะแม่เนาะ
แมนครับ
โอ้โครงสร้างใหญ่เลยครับแม่
ของแท้เลือดลอยเลย ครับ
รายละเอียดเพิ่นเป็นไงครับแม่อายุความสูงหลายปานใดเนี่ย
อ่าความสูงอ่ะร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสี่สิบเอ็ดอยู่ดอกเครื่องหนึ่ง <laughs> ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกโอ้ร้อยสี่สิบบวกจ้ะโทษได้ร้อยสี่สิบบวกเด้อค่ะเด้อบ่ผิดจ้ะ เพราะว่าแทกมันกับพอเครื่องเครื่องกับสิว่าสี่สิบเอ็ดกับว่าบ่ได้แม่ลูก
เออ
<laughs> เอามาตรฐานเลยค่ะจ้ะ
ครับแม่ร้อยสิบจะได้หลุดนะพี่น้องผมเบิ่งจากสายตาแล้วนะครับ
แม่นครับ สูงสูงแต่
คือกระดูกแข้งขาหน้าตาเพิ่น
จ้ะ
แม่เพิ่นถือว่าเชื่องเลยนะครับ
เชื่องลูกเชื่อง เอามาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงกับสูงนะคะ
โอ
จ้ะความสูงของพ่อพันธุ์เพิ่นน่ะร้อยเจ็ดสิบห้า
้
ที่แม่เอามาคลิปมึงนึงหันฮอดกับญาติกันเลยเอามาคอกเดียวกันค่ะ
อ๋อ อ๋อคนเดียวกันติแม่
แมน
สถานะในท้องติแม่ได้ยังไง
กะยังบ่ทันได้ลูกคือกันอันนี้ก็ได้
เป็นพ่อพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะ
แมนเพราะว่าเอามาคอกเดียวกันที่แม่ค่ายคลิปมานึงหันนะคะ
ครับแม่เป็นคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องก็เป็นโครงสร้างแบบนี้เลย
ค่ะ แมนเพราะญาติกันเลยครับญาติกันเลย
ญาติกันหัวตามกันเลยแม่ <laughs> แม่เขาจังว่าล่ะของมันค่อนข้างจะเกินราคาไหมครับเนาะ
ของ ครับ ค่ะ โทรวุ่นวันวุ่นวันเลยบ่ทันได้พอครึ่งชั่วโมงโทรมาวุ่นวันเลย
ครับแม่
ครับ
ของดีของงามบ่บ่เพิ่นบ่อยู่โดนหรอกแม่เพิ่นมีเจ้าของเร็วครับ
แมนอยู่ จ้ะแต่ว่าลูกแม่นี่ลูกตัวนี้งามนะจ้ะ อ้วนพร้อมงาม นี่นะคะ
เป็นลูกตัวเมียตัวผู้แม่
อันลูกตัวผู้ค่ะไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ค่ะ
โอ้หัวโหนกใหญ่เนาะ
หัวโหนกไงสิอยู่ประมาณห้าเดือนนี่แหละค่ะลูกก็ได้ จ้ะแต่ว่าอันพันธุ์มันนี่หางมันอยากดอกแน่เด้อค่ะเด้อให้เว้าตามซื่อ
อ๋อแม่เพิ่น
มันเป็นพันธุ์ผสมเนาะ
อ๋อเพิ่นจะมีหางขาวทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
จ้ะ จ้าให้ว่าสิว่าเป็นหยังคือหางดอกมันบ่แม่นควายไทยเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่เพิ่นจะเป็นสายของเพิ่นครับ
จ้าสายเพิ่นว่าสิว่าเอ้าคือรับประกันว่าหางดอกบ่ดอกกับสายมันเป็นสายพันธุ์แบบนี้เนาะค่ะเนาะมันก็สิแก้มมาแน่จ้ะ
ป้าบันทายเพิ่นพี่น้องใหญ่คักนะครับ
พันธุ์ของเพิ่น จ้ะ จ้ะ นี่ค่ะความสูงได้จ้ะเขาสวยนะคะ เขา
เอาแม่แม่ลูกกับแม่ใหญ่ลูกสายเดินตามสี่แม่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
อยากแบ่งพี่น้องไปเนาะบ่ต้องเปิดแพงดอกลูกอ่าสามหมื่นเก้าห้าร้อย <laughs> แม่นครับ
สามหมื่นเก้าห้าร้อยนี่ติแม่ อู้แม่
จ้ะหายากอยู่เด้แต่ว่าก็อยากขายถือคือเก่าละ <laughs> ขายให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องไปพัฒนาต่อ
แม่ตั้งแต่แม่เพิ่นได้เกินคุ้มแล้วครับ
ค่ะแมนแต่ลูกก็คันแม่นแบ่งหน่อย เนาะก็บ่ขายสองหมื่นกว่าพุ่นเด้แม่ว่า
อู้แม่นแม่นครับแม่ลูกเพิ่นเนื้อหนังเพิ่นดีไหมครับ
แม่นบ่ลูก แมนเป็นตุลุเป็นนั่นเป็นตาสูงไปนาพร้อมนะคะ จ้ะ
โอ้แม่เพิ่นคือเชื่องกันแท้เฮ้อ
ฮู้ค่ะฮู้คันบ่ฮู้คือแม่บ่ออกมาได้ฮู้ทุกตัว
เนาะ ปกติเราหุ่นได้แม่
จ้ะเนี่ยฮู้ทุกตัว
อันนี้นิ่งคักไหมครับ
จ้ะ ยืนสวยๆลูกละ
อืม
ฮู้อ่ะถอยหลังให้แม่จักหน่อยนะลูกถอยดูดูพูดนะ
คุณแม่แม่จัดจัดท่าก็เป็นไหมครับ
เออสวยๆ ค่ะ พูดนะมาอยู่น้ำแม่บ่ทันได้โดนเด้
โอ้เอา
เออ
เออเอาแม่ย่างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ
เอาเอาย่างย่างย่างกับลูกเพิ่นกับหูหูได้ลูกละ น่ะ
โอเคครับ
เอาถอยหลังจักหน่อยลูกสวยๆดูคนสวยแม่เออน่ะ
แม่ครั้งนิดนึง
เพิ่น เอาถอยหลังอีกนิดนึงลูก ถอยหลังครับ
เออสวยแม่โอ้แสดงว่าเพิ่นเชื่องคักนะแม่เนาะ
แน่สวย เสื่องครับครับ
จัดท่าได้นะครับ
ลูกกับหู เบิ่งด้วยพุ่นน่ะลูกเพิ่น <laughs> ลูกกับหู
เอาสั้นให้แม่นะครับทวนละเอียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบเพื่อตัดสินใจครับ
ครับเป็นสายมูลาจาบนะคะเด้อเลือดลอยนะคะทั้งแม่ทั้งลูกพอเพิ่นน่ะสูงร้อยเจ็ดสิบห้าจ้ะเอามาคอกเดียวกับคลิปเมื่อกี้นี่แหละค่ะจ้ะเพราะให้พ่อแม่พี่น้องได้ว่าเออได้มาของแปลกผู้ได้มาของแปลกไปพัฒนาเนาะค่ะเนาะจ้ะเปิดในราคาอยู่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยจ้ะจ้ะมักเลขหา
ครับ
<laughs> เพราะว่าแม่เป็นคนมักหัวกันเลยว่ามักเลขหา
แม่ผม ครับแม่เสื้อแล้วครับนี่คือเลขกะเลขมงคลของแม่เนาะโอเคครับแม่
<laughs> จ้ะ แมนครับ จ้ะ
ไปเบอร์ตัวไม้ครับ
ครับผม
ครับแม่เดี๋ยวขอละเอียดของตัวนี้เลยครับ
ครับความสูงนะคะร้อยสิบห้าค่ะร้อยสิบห้าแล้วบาทีนี้อายุเพิ่นนะคะสองปีแล้ว
โอ้เพิ่นบ่สูงนะแม่
แม่นครับ
เพิ่นเป็น
สามารถเอาไปทับเลยค่ะ
เพิ่นเป็นสายย่อเนาะ
สายย่อค่ะเอาไปทับเลยก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่ามัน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 สองปีแล้วเนาะค่ะเนาะจ้ะส่วนมากอะอายุซ้ำนี่มันจะสูงได้บางโตเนาะอันนี้มันแค่มาแม่นมันอันนี้เนาะมันเตี้ยแฮง
ครับ โอ้มันเตี้ยเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาไปสมกับไอ้ควายแค่ควายอันนี้เขาแห้งสิเตี้ยไปอีก
อ๋อแม่คือแบบว่าเหมาะสำหรับเอาไปพัฒนาเป็นควายแคระเผือกซิเนาะ
แมนค่ะ
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็น่าจะได้อยู่แม่เพิ่นเป็นควายอ่างๆนะครับ
เด้อ จ้า
แล้วก็กระดูกแข้งขาเพิ่นก็บ่สูงเด้พี่น้อง
ตุปุ เฮ็ดตุปุอยู่
แต่ว่าผิวพรรณเพิ่นค่อนข้างดีนะแม่
ค่ะผิวเนียนค่ะใสจ้ะเขานี่เขาเขาแก้วหมดเนี่ย
เขาแก้วเล็บแก้วนะครับ
ครับเขาแก้วเล็บแก้วแม่บ่ได้อาบ้น้ำให้เพิ่นได้ซื้อต้นน่ะเบิ่งเนี่ย
โอ ตัวเมียนะครับพี่น้องแต่ว่าเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับกระบาลเพิ่นใหญ่แต่ว่าข้อแข้งข้อขาเพิ่นเพิ่นถือว่าสั้นนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นควายสายย่อเป็นควายเตี้ยนะครับ
จ้ะ จ้ะ สั่นสั่น จ้ะ
แม่ราคานี้แม่เปิดไว้ให้พี่น้องแพงมาหน่อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท <laughs> หาอะไรก็คือเก่าเพราะว่ามักเลขาเพราะว่าแม่มักหัวนะ
อ๋อหาร้อยก็ให้ต่อเก่าเนาะ ครับแม่โอเคครับ
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะให้ให้พี่น้องเบิ่งทุกส่วนนะครับสำหรับพี่น้องที่มักสายย่อเอาไปพัฒนาเป็นควายแคะนะครับ
ครับ หูหูเด้อค่ะ จ้ะหูหูเขาเอาไปอาหัดไปฝึกก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่ามาอยู่กับแม่แม่ก็บ่ทันได้หัดได้ฝึกเที่ยดอกแต่ก็หูเด้
อ
หูคักื
ม
จ้ะโตเพิ่นนี่บ่มีกะบ่มีหยังดอกค่ะหาขาวคนล้อนอยู่แต่หัก
จังว่าแม่ผิวพรรณเพิ่นดีไหมครับ
ผิวเนียนคันแม่นคนก็สิแม่นไอ้เขาเจ้ารักษาผิวดีพุ่นละเนาะ
ครับแม่นครับแม่
<laughs> จ้ะเขานี่ก็เขาแก้วขาวไอ้ขาวแล้วก็ใสค่ะเพราะว่าแม่บ่ได้อาบน้ำให้แกจ้ะมันหลายตัวหลายก็เลยเอาคนผู้เดียว
ครับแม่
<laughs> จ้ะ
แม่ก็จะเปิดให้สำหรับพี่น้องที่อยากเอาไปพัฒนาเนาะแม่เนาะ
จ้ะสามารถเอาไปทับเลยลูกเอาไปทับต่อเลยจ้ะทับแล้วก็มีทองมีหยังก็เออเฮาก็ไปเฮาก็ไปอ่าไอ้หยังก็ล่ะไปเป็นสายประดับเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ครับแม่เหมือนกับว่าได้คิดอย่างหลายเอาไปเลี้ยงแบบว่ามีหญ้าหลายๆมีที่กว้างๆนะครับ
แม่น จ้ะหญ้าก็บ่นี่เนาะมันก็สิบ่กินหลายเนาะ
แม่นครับแม่เอาเพิ่นไปดูแลนะครับ
จ้ะนั่นน่ะ
เออตาสังกันด้วยแม่
เป็นตาสัง <laughs>
เล็บหนาๆนะครับแข้งขาสั่นๆนะพี่น้อง
จ้ะหู้แม่ลูกหลานหู้หู้หู้คัก
แม่ผมถือว่าเชื่องนะแม่ปกติเราต้องตื่นกล้องตื่นนี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ อืมว่าตื่นจากเม็ดเลยนั่นลูกหล่ะหู้คักนี่นะคะผู้ใดสนใจ
เอาแม่ย่างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ
อ่ะเอาลูกหลานย่างดูย่างมาอ่าย่าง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 จังน้อยลูกหลานย่างสวยๆดูสวยๆเออหุ่นนางแบบอีแม่สวยๆค่ะอ่ะย่างย่างจังน้อยย่างย่างน่ะ
อ่าโอเคครับ
จ้ะเตี้ย
อ่ะย่างบนแล้วแม่ย่างบนเลยครับ
<laughs> เบิ่งรถ เบิ่งรถเตี้ยหลายจนบ้านพ่อนไอ้ยังก่อนอันนี้แม่นไหม อ่าโอเคเนาะ
อ่ะโอเคครับแม่ เอาก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ให้แม่ทวนเลียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
จ้าอันนี้สายพันธุ์แปลกเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากเอาไปพัฒนาค่ะไปเลี้ยงชมหรือไปเลี้ยงอ่าให้ลูกเล่นอ่าว่าง่ายๆ <laughs> จ้าจ้าเป็นควายเตี้ยค่ะแต่บ่เชิงว่าแคะเนาะขันขันอยากได้แคะอีหลีก็เอาผสมพันธุ์กันกับควายแคะมันจะเตี้ยจ้ะก็คือเป็นสายอ่าเผือกขาวค่ะคอนลอนเลยค่ะบ่มีกะบ่มีหยังค่ะงามจ้ะราคาก็เปิดอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อรองกันได้คือเก่าค่ะกะสุดท้ายแล้วเนาะไอ้บอมตั้มเนาะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวแม่ก็สิขอปิดคลิปแล้วกันเนาะจ้ะ
ครับแม่
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามนะคะเด้อผู้ใดอยากได้ควายไปพัฒนาหรือควายแปลกจ้ะก็กดติดตามแม่นกได้เด้อค่ะเด้อจ้ะราคากับพ่อไปพ่อมาพ่อฟังค่ะให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปพัฒนาต่อกสิไปพยายามหาควายที่ดีที่สุดมาให้นะคะเด้อก็ขอบคุณที่ผลผลตอบรับที่โทรมาหลายๆสายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณมากๆเลยถือว่าละละละหลายเลยล่ะ <laughs> จ้ะก็ขอบคุณลูกไซที่มาอ่าเปิดคลิปให้นะคะก็ให้เฮงๆปังๆเนาะลูกเนาะจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับแม่ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า